สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 มกราคม 2566 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากโรงเรียนนายร้อยตำรวจประจำปีการศึกษา 2564 วันนี้เวลา 17:23 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ในการนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมชุนหวันในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจประจำปีการศึกษา 2564 ซึ่งผู้สำเร็จการศึกษามีจำนวน 265 นาย โรงเรียนนายร้อยตำรวจเป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางด้านวิชาชีพตำรวจขั้นสูงก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2444 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เปิดการเรียนการสอนในหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการตำรวจโดยมี 4 คณะในการสนับสนุนการเรียนการสอนในด้านวิชาการคือคณะตำรวจศาสตร์คณะนิติวิทยาศาสตร์คณะสังคมศาสตร์และคณะนิติศาสตร์ซึ่งมีกองบังคับการปกครองและศูนย์ฝึกตำรวจเป็นหน่วยสนับสนุนการฝึกทั้งในด้านการปฏิบัติตามวินัยแบบธรรมเนียมตำรวจและในด้านยุทธวิธีตำรวจ มีภารกิจหลักด้านการให้การศึกษาการส่งเสริมวิชาการตำรวจการศึกษาวิจัยและการฝึกอบรมเพื่อผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพในวิชาชีพตำรวจ และเป็นสถาบันหลักในการผลิตข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรตามความต้องการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงภารกิจในการให้บริการทางวิชาการและสนับสนุนองค์ความรู้ในวิชาชีพตำรวจแก่สังคมไทย โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่นายตำรวจสัญญาบัตร
นับแต่นี้ท่านทั้งหลายจะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง กล่าวคือ นอกจากจะต้อง คอยสอดส่องดูแลทุกสุข และเกื้อกูลประชาชนอย่างใกล้ชิดแล้ว ยังต้องรักษาความถูกต้อง ศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย ตลอดจนปราบปราม ผู้กระทำความผิดด้วย จึงขอให้ทุกท่านตระหนักถึงความรับผิดชอบดังกล่าว และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทน กล้าหาญ มีสติ ยั้งคิดตลอดเวลา และรักษาความสุจริตไว้ให้มั่นคงทุกเมื่อ งานในหน้าที่ของท่าน จะได้สำเร็จสมบูรณ์เป็นประโยชน์ยั่งยืนแก่ประเทศชาติและประชาชนสืบไป
หลังจากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับโดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จจำนวนมากพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริด้านการศึกษาในพื้นที่จังหวัดตากผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา 9:21 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณห้องประชุมวังสะปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริที่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเลโพเดอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนหน่วยงานที่ดำเนินงานสนองพระราชดำริร่วมประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เพื่อให้การส่งเสริมพัฒนาการศึกษาและคุณภาพชีวิตของเด็กเยาวชนและประชาชนในท้องถิ่นห่างไกลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพตามพระราชประสงค์ ศูนย์การเรียนสร้างขึ้นเมื่อปี 2547 โดยราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าปากากยอ ปัจจุบันมีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 รวม 112 คน มีนักเรียนเก่าและนักเรียนทุนในพระราชานุเคราะห์ รวมกลุ่มจัดตั้งชมรมศิษย์เก่าช่วยเหลือกิจกรรมโรงเรียน ด้านการเรียนการสอนมีกิจกรรมสอนสะกดคำวิชาภาษาไทยช่วยให้เด็กเล็กฝึกพูดและฟังภาษาไทยได้ดีขึ้นสื่อสารและเรียนรู้วิชาการต่างๆได้เข้าใจมากขึ้นควบคู่กับการพัฒนาศักยภาพของครูในการเข้าอบรมหลักสูตรต่างๆเพื่อให้จัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสมและดำเนินกิจกรรมต่างๆอาทิกิจกรรมห้องสมุดส่งเสริมให้รู้จักค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองสร้างเสริมนิสัยรักการอ่านกิจกรรมสหกรณ์ฝึกให้รู้จักการเรียนรู้และปฏิบัติจริงในรูปแบบร้านค้า
สหกรณ์จำหน่ายสินค้าเกษตร
ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน พืชผักไม้ผล ปศุสัตว์และประมง ผลผลิตไม่เพียงพอ แก้ไขโดยการขยายพื้นที่แปลงเกษตร หาพันธุ์ปลาและพันธุ์สัตว์เพิ่มเติม ทั้งส่งเสริมให้นักเรียนนำผลผลิตแปรรูป เป็นผลิตภัณฑ์อาทิ น้ำพริกกล้วย นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทำให้ได้รับรางวัลการประกวดจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 เวลา 13:22 น.เสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลตำรวจโทดอนปิ่นเฉลียว ประธานมูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพระราชูปถัมภ์พร้อมคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญพระรุ่น 1111 เสด็จโรงเรียนตชด.เพื่อทรงพระสุราย ซึ่งมูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพระราชูปถัมภ์จัดสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครบ 1,111 ครั้งในปี 2566 โดยพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญพระนามาภิไธยสธ.ประดิษฐานด้านหลังเหรียญพระและพระราชทานแผ่นทองเงินนาคที่ทรงจานอักขระมงคลประกอบเป็นมวลสารสำคัญในการจัดสร้าง ในการนี้พลตำรวจโทอรรถกฤษ ธารีฉัตรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญพระจำนวน 1,111 องค์ จากนั้นพระราชทานเหรียญพระส่วนที่เหลือแก่ผู้แทนมูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อนำไปมอบให้กับครูผู้สอนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและผู้เกี่ยวข้องต่อไป ในวาระนี้มูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพระราชูปถัมภ์ได้จัดพิมพ์สมุดเพื่อแจกจ่ายให้กับนักเรียนในถิ่นทุรกันดารโดยปกด้านหน้าเป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์และปกด้านหลังเป็นลายพระราชหัตถ์ที่พระราชทานแก่หน่วยงานในโอกาสต่างๆผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสมทบให้กับมูลนิธิได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาซอยอารีบัญชีมูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเลขที่ 172-0-24002-7 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.bppsf.com จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านกามาผาโดอำเภอท่าสองยางครั้งที่ 6/1093 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2526 มีนักเรียน 81 คน ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าปกากยอ โดยครูใหญ่และครูตชด.ทั้งหมดเป็นศิษย์เก่า มีการจัดตั้งชมรมศิษย์เก่า ปัจจุบันมีสมาชิก 216 คน เป็นกำลังสำคัญช่วยพัฒนาโรงเรียน ด้านการเรียนการสอนผลการประเมิน NT วิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศผลการประเมิน O-NET วิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศเด็กๆสามารถใช้ภาษาไทยในชีวิตประจำวันได้ในระดับดีโดยนักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้ศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาครบทุกคน วันนี้ห้องเรียนวิทยาศาสตร์มีการสาธิตโครงงานวิทยาศาสตร์การทำสบู่กระดาษสมุนไพรของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การส่งเสริมอาชีพมีศูนย์ฝึกอาชีพจังหวัดอุตรดิตถ์มาช่วยสอนทำไม้กวาดดอกหญ้า กิจกรรมสหกรณ์สอนทำบัญชีรายรับรายจ่าย ส่วนสมาชิกกลุ่มแม่บ้านทอผ้าสอนทอผ้าลายพื้นเมืองของชนเผ่าปกากยอให้กับนักเรียนหญิงมีการผลิตกระเป๋าใส่ขวดน้ำถุงผ้าและผ้าคลุมไหล่ส่งจำหน่ายยังร้านภูฟ้าสร้างรายได้เสริมให้กับสมาชิก สำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีผลผลิตการเกษตรไม่เพียงพอจึงร่วมกับชุมชนขยายพื้นที่เพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์มีองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละช่วยปรับปรุงพื้นที่ลาดชันให้สามารถทำการเกษตรได้ รวมถึงศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอสนับสนุนโรงเรือนเมล็ดพันธุ์ผักและการปลูกพืชผักเมืองหนาวกรมชลประทานจัดสร้างฝายทดน้ำพร้อมระบบส่งน้ำในส่วนของโรงเรียนขณะนี้ต้องการอาคารบ้านพักสำหรับนักเรียนที่มาจากบ้านป่าสักจำนวน 21 คนซึ่งอยู่ห่างออกไป 7 กิโลเมตร
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบรรยายพระราชทานแก่นักศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ วันนี้เวลา 12:08 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ทรงบรรยายพระราชทานแก่นักศึกษาสาขาวิชาพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมและสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพประยุกต์อนามัยสิ่งแวดล้อมระดับปริญญาโทและปริญญาเอกชั้นปีที่ 1 และ 2 ปีการศึกษา 2565 เรื่องการเกิดโรคมะเร็งอองโคจีเนซิสซึ่งเป็นวิชาที่มีความสำคัญเพราะปัจจุบันโรคมะเร็งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของประเทศไทยมะเร็งที่พบมากในประเทศไทยคือมะเร็งตับและมะเร็งท่อน้ำดีมีอัตราการเกิดโรคและอัตราเสียชีวิตสูงที่สุดในโลกรวมทั้งมะเร็งปอด โดยสาเหตุของการเกิดไม่ได้มาจากพันธุกรรมเพียงอย่างเดียวแต่มีปัจจัยเสี่ยงจากสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตรวมถึงการได้รับสัมผัสสารเคมีไวรัสก่อมะเร็งและรังสีร่วมด้วย ในการนี้ทรงบรรยายในหัวข้อที่ 1 และ 2 กระบวนการและขั้นตอนของการเกิดมะเร็งและชีววิทยาของเซลล์มะเร็งโดยกระบวนการการเกิดมะเร็งประกอบด้วยหลายขั้นตอนได้แก่ขั้นเริ่มต้นขั้นก่อตัวและขั้นกระจายตัวที่มีความซับซ้อนในตัวเองทั้งสิ้น ทรงยกตัวอย่างสารก่อมะเร็งที่ทำลาย DNA โดยตรงได้แก่สารอัลฟาท็อกซินสารพิษจากเชื้อราพบได้ในเมล็ดธัญพืชชนิดต่างๆและสารไนโตรซามีนพบในอาหารเช่นปลาร้ากะปิ ทั้งนี้เซลล์ที่ผิดปกติในก้อนมะเร็งนั้นในช่วงแรกจะอยู่รวมกันในบริเวณที่เกิดมะเร็งซึ่งหากตรวจพบระยะแรกมีโอกาสที่จะรักษาให้หายได้แต่หากปล่อยไว้เซลล์มะเร็งจะเริ่มลุกล้ำไปยังบริเวณใกล้เคียงและกระจายต่อโดยผ่านระบบหลอดเลือดและท่อน้ำเหลืองไปยังเนื้อเยื่อและอวัยวะอื่นๆจนแพร่กระจายไปหลายระบบในร่างกายและเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิต ในช่วงท้ายทรงบรรยายเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานด้านชีววิทยาของเซลล์มะเร็งโดยลักษณะสำคัญของเซลล์มะเร็งได้แก่มีการแบ่งตัวอย่างไม่หยุดยั้งสามารถคงอยู่ถาวรมีการเปลี่ยนแปลงในโปรตีนอาทิตัวที่ทำให้เกิดการเกาะตัวของเซลล์เปลี่ยนไปและการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันซึ่งทรงยกตัวอย่างประกอบตลอดการบรรยายทำให้นักศึกษาแพทย์สามารถเข้าใจเนื้อหาบทเรียนได้ง่ายขึ้น
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 8 มกราคม 2566 วันนี้เวลา 20 นาฬิกาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 8 มกราคม 2566 รายการ Royal Concert โกตุเย่กาปูชง เพลย์วอลตันเชโลคอนแชโตซึ่งมูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาจัดการแสดงคอนเสิร์ตเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา การแสดงเริ่มด้วยเพลงโหมโรงชื่อดังจากอุปรากรเรื่องวิลเลียมเทลของ จิโออาคิโน รอสซินีคีตกวีชาวอิตาเลียนที่บอกเล่าเรื่องราวของวีรบุรุษผู้รักชาติชาวสวิสซึ่งเป็นนายขมังธนูที่ถูกบังคับให้ใช้ธนูยิงลูกแอปเปิลที่วางบนศีรษะของลูกชาย และปิดท้ายด้วยบทเพลงเชเฮราซาดโอพุส 35 ของนิโคไลริมสกี้คอร์ซาคอฟอำนวยเพลงโดยมิเชลทิวคินผู้อำนวยการด้านดนตรีประจำวง RBSO Royal Bangkok Symphony Orchestra พร้อมด้วยโกติเย่กาปูชงศิลปินเดี่ยวเชลโลชื่อดังชาวฝรั่งเศสซึ่งได้รับรางวัลการแข่งขันเดี่ยวเชลโลหลายรายการที่มาบรรเลงบทเพลงเชลโลคอนแชร์โตโอพุส 68 ของวิลเลียมวอลตันนักประพันธ์เพลงชาวอังกฤษที่ประพันธ์บทเพลงนี้เมื่อปีคริสตศักราช 1956
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่ใหญ่สูดิงตอเลาะและจ่าสิบเอกมนายีสาเมาะเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลศรีสาครขณะเดินทางกลับจากการรักษาความปลอดภัยครูโรงเรียนบ้านไอแยงเหตุเกิดบริเวณบ้านไอแยงอำเภอศรีสาครเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2566 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ และที่บ้านเลขที่ 52/1 หมู่ที่ 3 บ้านจือแรอำเภอรือเสาะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของสมาชิกเอกฮัมดีมะกาเซะเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกัน การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บและครอบครัวของเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ที่สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริห้วยแม่เกียงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยคณะเชิญถุงพระราชทานจำนวน 412 ถุงไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานพร้อมเสื้อกันหนาวจำนวน 163 ตัวมอบแก่เด็กในพื้นที่ 3 โครงการได้แก่สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริห้วยแม่เกียงสถานีสาธิตและถ่ายทอดการเกษตรป่าไม้สิ่งแวดล้อมตามพระราชดำริบ้านแปกแซมอำเภอเวียงแหงและโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าและพัฒนาคุณภาพชีวิตบ้านนาสิริอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเชียงดาว โอกาสนี้องคมนตรีได้เยี่ยมบ้านเกษตรกรตัวอย่างนายจะพะจะฟะพร้อมกับมอบถุงพระราชทานให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงและเดินทางไปยังสำนักงานป่าไม้รับฟังสรุปผลการดำเนินงานของสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริห้วยแม่เกียงที่เกิดขึ้นจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ให้คนอยู่กับป่าอย่างเกื้อกูลกันตลอดจนส่งเสริมอาชีพการเกษตรที่ถูกต้องเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ให้แก่ราษฎรทำให้สภาพแวดล้อมโดยเฉพาะป่าต้นน้ำมีความสมบูรณ์สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎรที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีการศึกษาทดลองปลูกไม้ดอกไม้ประดับทั้งในเขตร้อนและไม้ดอกเมืองหนาวซึ่งประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีโดยจะขยายผลไปสู่เกษตรกรที่สนใจต่อไป ช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการบ้านนอแลอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เชิญถุงพระราชทานจำนวน 40 ถุงไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยความมั่นคงได้แก่หมวดตำรวจตระเวนชายแดนที่ 3341 และหมวดทหารม้าที่ 3 ร้อยทหารที่ 3 ฐานปฏิบัติการบ้านนอแลอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พร้อมทั้งรับฟังบรรยายสรุปด้านความมั่นคงในพื้นที่
องคมนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนมกราคม 2566 วันนี้ที่อาคารปฏิบัติการ 1 ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนมกราคม 2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือคาดการณ์หลังจากวันที่ 15 มกราคมนี้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสอาจเกิดน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ควรระวังความเสียหายที่จะเกิดกับพืชผลทางการเกษตร ด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้ร่วมกับมูลนิธิโครงการหลวงและโรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาอำเภอแม่แจ่มเตรียมการบำบัดรักษาฟื้นฟูและช่วยเหลือด้านอาชีพแก่ผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่มีโครงการต่างๆอาทิการเข้าร่วมสถานประกอบการสีขาวปลอดยาเสพติดโครงการวัคซีนวัยรุ่นเพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเยาวชนทำกิจกรรมอาทิการถักหญ้าอีบุแคร์สืบสานงานหัตถกรรมชนเผ่าลาหู ช่วงบ่ายองคมนตรีเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนาระบบจัดเก็บ วิเคราะห์ และการเข้าถึงข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data ของมูลนิธิโครงการหลวง โดยความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีซึ่งมีการพัฒนาระบบคลังข้อมูลขนาดใหญ่ ต้นแบบโปรแกรมการบริหารด้านเศรษฐกิจในการขับเคลื่อนโครงการหลวงการพัฒนาระบบจัดการฐานข้อมูลเชิงพื้นที่ ด้านสิ่งแวดล้อมและการเกษตร โดยมีเป้าหมายให้เป็นคลังข้อมูล การพัฒนาพื้นที่สูงที่สำคัญของประเทศในอนาคต
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มและชุดกันหนาวพระราชทานมอบแก่ประชาชนที่จังหวัดตาก วันนี้ที่บ้านสมง ตำบลบ้านนา อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มและชุดกันหนาวพระราชทานจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวรวม 500 ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชน เนื่องจากอำเภอสามเงา โดยเฉพาะตำบลบ้านนา อยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เขาสูงชันและห่างไกล ช่วงฤดูหนาวจะมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่อง ส่งผลกระทบแก่ประชาชนที่ขาดแคลนเครื่องกันหนาว พร้อมกันนี้ได้จัดหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ไปให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยในพื้นที่ รวมทั้งมอบกระเป๋ายาพระราชทานรวม 200 ชุด โดยมีผู้มารับบริการ 144 คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อ
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา วันนี้มีคณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ที่ชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย อาทิ ศาลจังหวัดสระบุรีและคณะผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดสระบุรี สำนักงานนิรภัยทหารอากาศกองทัพอากาศ มูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยและโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน โรงเรียนแก้งคร้อวิทยาจังหวัดชัยภูมิ สมาคมคนต้นคิดเพื่อสังคมไทย หอสมุดแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นักศึกษาวิชาทหารจิตอาสา วิทยาลัยเทคนิคราชสิทธาราม ที่คอยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ไปลงนามถวายพระพร ตลอดจนเจ้าหน้าที่บำนาญสภากาชาดไทย โรงเรียนโชคชัยหทัยราช กิ่งกาชาดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ชุมชนเขตบางนา ชมรมครูอาวุโสจังหวัดภูเก็ต สมาคมการบินอากาศยานเบาพิเศษพัทยา มูลนิธิสงเคราะห์และพัฒนาเด็กในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศพระสงฆ์ผู้อุปสมบทถวายเป็นพระกุศลจากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดจำนวน 41 รูปวัดระฆังโฆสิตารามและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี โดยสำนักพระราชวังได้จัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์ล้างมือสำหรับผู้ไปลงนามถวายพระพรตามแนวทางปฏิบัติด้านสาธารณสุขเพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 โดยประชาชนสามารถลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอำพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ